ครับ อันนี้เขาเรียกอะไรหมู่บ้านอะไรนะครับ ฮะ บ้านห้วยยางเนาะตำบล แล้วก็อำเภอ ห้วยทับทันเนาะอันนี้เขาเรียกหนองอะไรครับหนองอะไรครับหนองตรงเนี้ย ห้วยยางเลยใช่ไหมครับหนองห้วยยางเนาะ อ๋อ น้ำห้วยยางเนาะ ตอนน้ำท่วมเยอะไหมครับ ท่วมหมดเลยเนาะ อ๋อ งานเขาจัด2 วันเนาะ วันนี้เป็นวัน ที่2วันชิงเนาะขอบคุณมากนะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านห้วยยางเนาะแล้วก็ห้วยยางเขามีแข่งขันโดยประเพณีอันนี้ทางไปปรางกู่เนาะ ทางปรางกู่ก็สามารถเชื่อมไปได้ถึง อำเภอห้วยทับทันได้เลยเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูข้างในหน่อยนะขอบคุณมากครับ ตอนนี้สนามเข้าไป ด้านในคือเป็นสนาม ห้วยยางนะครับ นี่คือบริเวณ นี่ครับ ประตูปล่อยน้ำลงไป ได้ยินเสียง แว่วๆนะครับ
มองห้าคะแนนยังชนะโจ
ได้ยินแต่เสียงโฆษก
อ๋อมาแล้วครับพี่น้อง
ประกาศว่า
ที่ว่าในเที่ยวนี้
มาแล้วอ๋อนั่นไง
เป็นการวัดกันเห็นเนื้อเสือกันเป็นเนื้อเชื่อกันเห็น
ตรงนี้จะเป็นไม่เป็นเส้นชัยมากกว่า
เป็นผู้ว่านายอำเภอ
โทษทีไอหน่อย
ต่างคนต่างคนต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียต่างคนต่างสีต่างคนต่างหนีน้ำกระจุยกระจายไฟฟ้าขึ้นมาเอาละเว้ยล่องน้ำแดงในนามของนครเทวีกับฐานสิบทิศว่า
อ๋อ ตรงนี้จะเป็นเส้นชัยท่านผู้ชม
เรือมาก่อนนี้เรือใครวะ
เข้าเส้นชัยไปเรียบร้อย นครเทวี
คู่แข่งมาจริงแล้วเรือสองมาข้างหน้าแต่ว่าคู่แข่งในขณะนี้รออยู่ทางนู้นในขณะนี้มาดูกันชื่อว่านครเทวี
ยังไม่มาเหรอมาแล้วมาคันหนึ่ง
บอลพงนาภา เอาละเว้ยเอาละเฮโลสารภาเฮโลสารภาขึ้นมาแล้วร่องน้ำแดงนครเทวีร่องน้ำเงินผ่าน
ได้ยินเสียง
ตีคู่ที่สูสีดูดีแล้ว
มาแล้วมาจริงมาแล้วมาจริงเรื่องจริงไม่ได้อิง
น้ำมันพร่องไปเยอะเลย
รูน้ำแดงนครเทวีเจอกับรูน้ำน้ำเงินผ่านทิศทิศจากจังหวัดศรีสะเกษของเราตามบทตามบี้ตามจี้ตามเบียดออกมาในเกือบครึ่งสนามแล้วตอนนี้ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูก
ได้ยินแต่เสียงอ๋อนู่นไงมาแล้ว
ประตู มาแล้วจ้า
เอาเลยเอาเลยมาดูว่าเรือคู่นี้จะมีรอดปลอดภัยหรือไม่นครเทวีเริ่มจะสับบนสับเบียดสับเสียสับสีไล่บนไล่พี่
นครเทวีอ๋ออันนี้ลำนี้ไม่ใช่ เข้าแข่งนะผู้ชมเข้าใจผิด
เอาละเว้ยเอาละเว้ยไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นแม้แต่โคศกก็ยังโดนหลอกเอาละวะทุนสุดท้ายแล้วทุนสุดท้ายแล้วนครเทวีอยู่ล่องน้ำแดงฝั่งทางนี้ในขณะที่ผ่าน10
ตอนนี้ตีคู่มาแล้ว
ทิศจากสกศรีสะเกษอยู่ฝั่งทางนั้นต่างคนต่างอัดขึ้นมาแล้วนครเทวีจากวัดโพพุทธารามอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์พายระเบิดระเบิดพายระเบิดระเบิดแล้วก็ปล่อยเรือไหลเทียบเข้า
มาแล้ว เข้
เข้าเส้น
เส้นชัย
ชัย
าเส้นชัยไปแล้ว
แม่ ตากันงบตั้งแต่ปรือเลย
อันนี้เจ้าแม่
แต่ยัง
มองไม่เห็นถนัด
โอ้ อากิมันตันโมกทาโม ยังไม่โมบอกว่าโมแล้ว ยังครับ คณะกรรมการจากศาลไคฟง เป่าบุญจิ้นหวังเฉามาฮั่น และแม่นางชี เชียว หัว ให้การตัดสินเรือในเที่ยวนี้ เรือที่ชนะได้แก่เรือ นครเทวี
นครเทวีนะครับ
ร่องน้ำแดงครับ เอาละครับพี่น้อง เรามาดูเรือในเที่ยว ที่สองครับ
เที่ยวที่สองแสดงว่าที่นี่เที่ยวคู่แรก
เที่ยวที่สองร่องน้ำแดงเพชรแสงทอง ร่องน้ำเงินเทพ เนรมิต จากบ้านปริงอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ เจอกับเรือดีเรือเด่นในนามของเพชร แสงทองเรือที่ไหนอะพี่ทองพูน
เพชรแสงทองนี่จากวัดศรีสุมังบัวหุ่งครับตำบลหนองแค ข้าพเจ้าสมควร ตำบลเข้ากินบ่นะปีนี้เนาะถ่วมวัดซึ่งทั้งทงซึ่งทั้งถ้ำน้ำยังบ่หมดทักเม็ดอยู่ โนรูโนรู
โนรูเป็นเหตุใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
เอาละครับ
นี่นะครับเจ้าแม่เพชรแสงทองครับ
รอบที่สองครับ
นายลำหน้าต่อไป
เพชรแสงทองกับเทพนิรมิต
นี่เพชรแสงทองอยู่ตรงนี้อยู่นี่เอาเชิญเลยครับเพชรแสงทอง
แล้วก็เที่ยวที่สามก็เตรียมตัวด้วย
อันนี้เที่ยวที่หนึ่งเที่ยวแรก
ผ่าน10 ทิศกับพรพ่อ ภูดิน เที่ยวที่สี่ เทพนิรมิตกับผ่านบัวขาว เทพคู่ที่ห้า
สวัสดีครับ
นครเทวีกับพรพ่อภูดิน เที่ยวที่หกผ่านบัวขาวกับเพชรแสงทอง7 8 9 10 11 12เที่ยวสลับสายน้ำ ผู้ชนะจะได้3 คะแนนครับ ผู้แพ้0 แต้ม
นครเทวีลำนี้นะ
นะครับ ตารางการแข่งขันรับได้ที่กองอำนวยการฮะ อยากรู้ว่าเรือลำไหน จะเข้า
เจ็บแหน่แต่ละล่ะ
พี่ครับเมื่อกี้นี่เที่ยวแรกเหรอ อ๋อเพิ่งได้ที่แรกจะคู่
พี่น้องขอความอนุเคราะห์
คู่ที่สองเนาะ คุณมากข่าวเข้ามาทันเลย นี่เป็นเที่ยวแรกนครเทวี เป็นเรือนครเทวีนะครับท่านผู้ชม
เจ็ตสกี ถ้าเรือออก <laughs> ไม่ต้องวิ่งนะฮะ บอต้องแลนอันตอนนี้แลนตัดสลายเบิ้งในเป็นอย่าง
เจ้าของเอาเจ้าของบอลอดอยู่บัดนะ
แลนตัดสาลาย เมื่อวานนี้ขอบคุณทีมกู้ภัย เดี๋ยวพี่น้องสิได้เบิ้งเจ็ตสกีลอยฟ้า ผู้ใดพระท่านได้เห็น ตัวคลื่นมันจะเข้ามาครับเวลาแข่งห้ามวิ่งนะครับ
เรือทุกลำนะครับยกเว้นเรือแข่งขันนะครับ ขณะคู่เรือทำการแข่งขันอยู่นะครับเรือกู้ภัย เจ็ตสกีหรืออะไรต่างๆนะครับให้อยู่กับที่นะครับเนื่องจากว่าคลื่นนั้นจะมีผลในการแข่งขันครับกับเรือนะครับขอบพระคุณอย่างสูงพืชชนิดใหม่
นครเทวีนะครับแล้วก็เพชรแสงทอง
ติดหรือเปล่าครับ เจ็ตสกี
เจ็ตสกีติดสาลาย
โอ้ติดสักครู่นะครับ
ไม่ใช่จะช่วยผู้ตัดสินคนเลี้ยงอยู่ตรงนั้นพอดี
พอดีสาลายเยอะไปหน่อยนะครับผม
ครับ ก็น้ำนี่ลึกประมาณ4.50 เมตรแล้วครับ บางจุดนะครับเมื่อสักครู่นี้ เพราะว่าผมเป็นคนไปดึงไม้ขึ้นมาเนี่ยเอาลอยน้ำเปียกว่ากัน4-5 เมตรนะครับน้ำลึกมาก
วัดแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ฝากให้ท่านผู้ปกครองนะครับที่นำบุตรหลานมาด้วยนะครับให้ระมัดระวังด้วยเนื่องจากว่า พื้นที่ของเรานั้นเป็นฝั่งที่ค่อนข้างจะชันนะครับอาจจะทำให้เด็กนะครับอาจจะพลัดหลงหรือว่าอาจจะร่วงลงน้ำได้นะครับกรุณาให้ผู้ปกครองระมัดระวังดูแลเด็กด้วยถ้าหากเป็นไปได้นะครับก็ให้เขียนชื่อที่อยู่ใส่กระเป๋าเสื้อหรือว่าเขียนเบอร์โทรศัพท์ใส่ข้อมือเด็กไว้ด้วยเพราะว่าวันนี้คนมาเยอะนะครับหากพลัดหลงกันก็จะได้ติดตามง่ายครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
วันนี้ก็ดูหนาตานะครับอาจารย์
ครับผม
ดูหนาตาทั้งสองฝั่งนะครับ
วันนี้นี่ถือว่า เป็นพูดง่ายๆว่า เป็น วันจัดกิจกรรมลอยกระทงด้วยแล้วก็พี่น้องชาวเรือตามเรือด้วย
ครับผม
ที่สำคัญพี่น้องที่นี่ อยากจะมาชมว่า เรือใหญ่เรือยาวนี่ขนาดไหนนะครับต้อง ขอเสียงปรบมือให้ท่านนายกสุวิทย์วงษ์เจริญพร้อมทีมงานครับ นี่แหละครับคือสุดยอดแห่งผู้นำนะครับสุดยอดแห่งผู้นำครับนี่คือผู้ที่มีวิสัยทัศน์ กว้างไกลนะครับในการที่จะคิดที่จะพัฒนาในการที่จะบริหารงานเมื่อวานนี้ผมเห็นขบวนโอ้โหก็มีการแห่นะครับมีการลำหน้าขบวนมีเรือยาวตามมา ฝีพายทั้งชายหญิงก็ถือพายแล้วก็ ออกท่าทางโอ้โหก็สุดยอดไม่ธรรมดานี่ขนาดปีแรกนะครับสุดยอดจริง
ครับ เมื่อเช้านี้ก็แห่ครับอาจารย์แห่
ใช่เมื่อเช้านี้ก็แห่กระทงอีกโอ้โห
กระทงแต่ละหมู่แต่ละคุ้มนี่สวยโอ้โหถ้าเป็นกรรมการนี่ตัดสินยากนะครับ
มีหน้าและเมื่อเช้านี้เจ้าหน้าที่มาสายเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่บางท่านนั้นเป็นนางนพมาศ
ครับผม
อีกสองคนก็ต้องเป็นเพื่อนนางนพมาศก็เลยเจ้าหน้าที่ก็เลยมาช้านิดนึงไม่เป็นไรนะครับเราเห็นใจท่าน
ครับผม
บางท่านนี่ยังไม่ล้างหน้าเลยนะยังแต่งหน้าแล้วก็มาทำงานอีกขอบคุณมาก
ไม่ล้างครับยังสวยอยู่
นะครับเป็นวันลอยกระทงนะครับแล้วก็ตาม โหราศาสตร์นะครับวันนี้ท่านบอกว่าจะเกิดจันทรุปราคา
โอ้
เกิดบาทเท่ากับกบกินเดือนนะครับประมาณ
ในรอบกี่ปีครับอาจารย์
เกือบที่มืดแล้วครับเพราะว่าจะเป็นคืนกบกินเดือนก่อนนะครับเดือนจะแจ้ง
ตอนนี้จะเป็นข้าวนะฮะแปลงนาข้าว
ครับพี่น้องผู้ชมครับ เรามาดูเรือในเที่ยวต่อไปนี้ครับ
สวยจริง
ล่องน้ำแดงคือเพชรแสงทอง ล่องน้ำน้ำเงินเทพ นิรมิตครับอาตูมจังหวัดสุรินทร์
คู่นี้น่าสนใจนะอาจารย์
ว่า
เทพเนรมิตเนี่ยว่าเป็นลำแรกในชีวิตเหมือนกัน ช่างก็มาพายเรือด้วยวันนี้
โอ้
เอาละครับมาดูที่ว่าเทพเนรมิตนี่หมู่บ้านปริงนี่ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่มีเรือลำแรกเช่นเดียวกัน นะครับแต่ก็ไปสร้างผลงานวันนั้นอยู่ที่สตึกก็ไม่ธรรมดานะครับผมก็ยังไม่บอกว่าได้ที่เท่าไหร่
โอ้
นะครับแต่ว่าพูดง่ายว่าเรือลำนี้นี่ทั้งสองลำนี่พูดง่ายว่า
ครับ
อย่าคิดบอกว่าไม่เอี่ยมอ่องก็ว่าได้นะครับ
เอาละครับกรรมการในขณะนี้กรรมการจุดปล่อย ขอบคุณครับ นิ่งแล้ว เรือใหม่ทั้งคู่ครับ เทพนิรมิตนั้นก็บอกว่า เพิ่งผ่านสนามอำเภอสตึกมาหยกๆครับ แต่ว่าในรอบ 2-3 เดือนที่ผ่านมาครับน้ำท่วมอ้อมหมู่บ้าน บ้านเป้งบ่ได้เข้าเกี่ยวแม่แต่เคียวเดียวพี่น้อง ท่วมเบิดบ้าน
บ้านบัวก็ท่วม
ตัว
ขนาดเรา
ขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริพรหมสอน เจ้าคณะอำเภอท่าตูม พระเดชพระครู หลวงพ่อเสวียงก็มาด้วยในวันนี้ ผู้ใหญ่ดูดี พระเถรเนรชีดูแล้วไม่อาบัติไม่เกิดโลกวัชชะ โลกไม่ตำหนิติเตียนครับพี่น้อง พระสงฆ์องค์เจ้าสามเณรหลวงพ่อหลวงตา นั่งดูนั่งชมกับอุบาสกอุบาสิกาได้ไม่ผิดศีลไม่ผิดวินัยครับไม่ต้องปลงอาบัติ เพราะว่ากีฬาเรือยาวนั้นต้นกำเนิดเกิดก่อมาจากวัดครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นคนสร้างวัด ดังเช่นพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดบ้านเราห้วยยางในวันนี้ เมื่อช่วงเช้าเป็นที่พักกระทงไปแล้ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อวันชัย พระนักพัฒนาผู้ยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวห้วยยาง เอาละ แต่วันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อส่งเรือในนามของเทพเนรมิต จากบ้านปริงอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ มาฟัดกับเรือใหม่เอี่ยมลงสนามแรก ในนามของเพชรแสงทอง เรือทั้งคู่ ก็ทุ่น นิ่งแล้ว
สำหรับท่านผู้สวัสดีครับ
ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ
ท่าน
ในขณะนี้เรือทั้งคู่เกาะทุ่นนิ่งแล้วอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ใช่
ในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
สนามปราบเซียนด้วยนายท้ายเรือนี่โอ้โหชะกาชะกันครับสนามนั้นถึงจะเอาอยู่
ประสบการณ์ไม่มีนี่เข้าโค้งไม่ได้นะครับ
ครับก็ครับกราบ
ครับ
และเที่ยวต่อไปครับผ่าน10
นมัสการพระคุณเจ้านะครับ
ทิศ กับพรพ่อภูดิน เตรียมฝีพายลงเรือครับขึ้นไปเกาะทุ่น ต้องขออภัยครับ ว่าปีแรกเรามีเรือเข้าสนามทั้งหมด6 ลำฮะ ไม่เป็นไรครับคู่อาจจะติด นะครับคู่อาจจะติดเข้ามาบ้างแต่ไม่เป็นไร นะครับอดใจไว้อีกสักครู่ใหญ่ๆครับ จะไปรอดหรือไม่รอด เทพนิรมิตมองหน้ามองตา ในขณะที่เพชรแสงทอง มองซ้ายมองขวาเป็นเรือใหม่ฮะ ลงพาย คลาทาใจอยากคลาทามันใจเช้าที่ผมย้ายเวทีมาจากตรงจุดสตาร์ทตรงโน้น
แน่ ครับผม
มาอยู่ตรงนี้เพราะคิดว่าจะไม่บังนะ
ครับ
แต่วันนี้ปรากฏว่าบังเยอะกว่าเมื่อวาน
เหมือนเดิม
ตกลง มาแล้ว
อ๋อมาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมครับมาดูกันสิว่าในเที่ยวนี้เป็นการฟัดกันเป็นผายเที่ยวที่สองส่วนว่าเที่ยวที่สามนั้นจะรอดหรือไม่รอดเพราะว่าตอนนี้เป็นการฟัดกันระหว่างเรือใหม่ทั้งคู่ในนามของเพชรแสงทองอยู่ล่องน้ำแดงลงสนามแรกในขณะที่เทพนิรมิตลงสนามที่สองที่สามแล้วเที่ยวนี้มาดูกันสิว่าเทพนิรมิตจะลองแชมป์จากสนามสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเที่ยวนี้จะคว้าแชมป์ได้หรือไม่เพราะว่าตอนนี้เริ่มเปิดสกราชเริ่มเปิดใบพายช่วงยาวสาว ลึกแล้ว
มาเลยมาระบาดคู่นี้เพชรแสงทองจากอำเภอราศีสไลเจอกับเทพเนรมิตจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเจอกันมาคู่นี้มาไว้กองเก่านะครับแชมป์ที่ผ่านมายังไม่ว่าอะไรแต่ว่าสนามนี้ต้องมาดูกันก่อนว่าใครจะอยู่หรือใครจะไป
เอาเลยใครจะอยู่ใครจะไปมาดูคู่นี้มาดูคู่นี้เพชรแสงทองเริ่มจะสับไปผายสับไปผายไล่บนไล่เบียร์ไล่เสียไล่สีไล่บนไล่บี้ขยี้มาแล้วจ้า
เอาละเว้ยมาดูที่ว่าในนะเจ้าแม่เพชรแสงทองเรือดีเรือดังเรือทำไมไม่โดยช่างนัดจากอุบลราชธานีวันนี้บอกว่าขอโชว์ฝีมือขอมาสู้กับเรือดีดังในนามเทพนิมิตเทพนิมิตรองแชมป์จากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ผ่านมาเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วแปลว่าไว้เป็นยังไงก็เป็นกัน
เอาละเว้ยใกล้จะถึงประมาณ200 เมตรสุดท้ายแล้ว200 เมตรสุดท้ายดูเหมือนว่าเพชรแหลมทองเพชรแสงทองเริ่มจะบ่ายหน้าบ่ายตาในขณะที่เทพนิรมิตเทพนิรมิตอยู่ล่องน้ำเงินเริ่มจะโฉบแล้วเว้ยเริ่มจะโฉบตีปีกพับพับพับขึ้นมาแล้วเทพนิรมิตพยายามจับท่าจับทีเพชรแสงทองเพชรแสงทองได้แล้วเว้ยเพชรแสงทองตีคู่กีสูสีดูดิจุจิขึ้นมาแล้วเนรมิตนี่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 เนรมิต แล้วก็ไหลพรวดเข้า
เข้าเส้นชัย
โอ้โห แม่ ทีมฝีพายเพชรแสงทองครับยกนิ้วให้กับเรือเทพเนรมิตครับ ผลการตัดสิน จากศาลไข่ฟงครับประกอบไปด้วยเปาบุญจิ้นหวังเฉา มาฮั่นและแม่นางหวังสี่เจ้า ตัดสินให้เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ได้แก่เรือ เทพเนรมิตล่องน้ำน้ำเงินครับพี่น้อง เอาละครับ และเที่ยวที่สามครับพี่น้อง เที่ยวที่สามรับแจ้งจากเรือผ่าน10 ทิศครับ ปรากฏว่าเรือชำรุดครับ พายมาเมื่อกี้
หู
เจอกระแสน้ำแรงฮะ
สีเท้าฝีพายไปโดนสลิงครับหลุดครับ
สลิงหลุด หลุดครับ ซ่อมอยู่นะ
ครับผม
ในเที่ยวนี้ก็ บายให้เรือพรพ่อภูดิน ชนะนะครับ ตัดเข้าไปเที่ยว ที่ 4นะครับ เราจะไม่ เอาเรือเที่ยวที่3พรพ่อภูดินครับไม่ต้องพายนะฮะ เพราะว่าผ่าน10 ทิศมีปัญหา เที่ยวที่4เทพนิรมิตครับไปดื่มน้ำปัสสาวะสักครู่
ครับผม
แล้วไปพบกับผ่านบัวขาว ล่องน้ำ น้ำเงินครับเชิญครับ
ท่านผู้ชม รอบนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ
โอ้โหครับถือว่าสุดยอดจริงๆครับในนามของ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวติดตามในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เทพ เนรมิตครับ ตัวเรือนี่สุดยอดครับ วันนั้นที่อำเภอสตึกนี่ก็ โชว์ผลงานในน้ำไหลครับวันนี้ก็มาโชว์ผลงานกับน้ำนิ่งครับสุดยอด ส่วนว่าเจ้าแม่เพชรแสงทองครับก็ยังไม่เป็นไรนะครับยังมีโอกาสแก้ตัวอยู่เพราะว่าเป็นการแข่งขันแบบสลับล่องน้ำ เนื่องจากว่าเป็นเรือน้ำแรกนะครับการ ตั้งตุ๊กตาหรือว่าการคลายสลิงก็อาจจะยังมีผลอยู่นะครับ ก็ยังมีโอกาสแก้ตัวนะครับ